เอ้ยบอกเลขแม่นแม่น
งวดพันบอก94เนาะ
จ้า
ถือเบิดบ้านเลยเนาะ
ถือเบิดบ้านค่ะ
ถือเบิดบ้าน
จ้า
94
จ้า
เพิ่นเขียนใส่มือ
จ้า
บอกแม่นคักเนาะ
จ้า
งวดนี้เพิ่นบอกแล้วมันบ่ สวัสดีครับ น้องอะไรครับ
ชื่อน้องเอยค่ะ
น้องเอ๋ยโอ้น้องเอ๋ย เห็นว่าให้โชคแม่นแม่นบ่
ตั้งแต่หลักกิโลเก่า
ฮะ
อุ้ยตั้งแต่หลักกิโลเมื่อวันที่1
บ่
1 กันยายน
นี่
จ้า
แม่มาพี่เจ้าอ่ะ ถามแน่นี่
แม่ถามแม่
เมื่อนั้นเพิ่นให้ตัวใดนะที่หลักกิโลน่ะเพิ่นไปหลักกิโล
มันเขียนลงเขียนคนไหน94
น้องเขียนตัวไหนครับงวดที่แล้ว
94นะลูกเนาะ94เนาะ
เขียนตัวไหนครับ
แขน
ไม่ได้ยินเลยหูลุงไม่ดีนี่ พูดแรงๆหน่อยสิ
94
94น้องบอก94ใช่ไหม เป็นเลขแบบไหนเลขฝันบ่ น้องฝันได้หรือว่ามีใครมาบอก บอกถูกกี่งวดแล้ว บอกถูกกี่งวดแล้ว บอก ไหนเนาะแม่เขาคนไหนน้อยเนาะ น้องเอิญนะครับผม ให้โชคแม่นเด้อ FC นี่คนนี้ นะครับ ที่เดินทางไปหลักกิโลตะเซตะจันยายมี นะครับ ฝันหรือยัง ฝันว่ายังไงครับ ฝันว่ายังไง ฮะ เอา ฝันแบบไหน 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 เล่าความฝันให้ฟังหน่อยสิ เล่าความฝันให้ฟังหน่อย เล่าได้ไหม เล่าได้ไหม จำความฝันได้ไหม
ฝันเล่าไม่ได้เหรอ
เอาแล้วมาทีนี้ ติ๊กตอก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 กำลังไงนึกความฝันอยู่ กำลังนึกความฝันอยู่ น้องอะไรนะ
เอย
น้องเอ๋ยนะครับ น้องเอ๋ยเด้อทุกคน เขาให้โชคแม่น
เขียนไว้ที่แขนงวดที่แล้วเต็มๆเลย
งวดที่แล้วเขาให้94ตรงๆเลยนะครับ อย่างวันนี้เขา กำลังไอ้นึกความฝันอยู่ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะนะ
ความฝันอยู่
น้องเขาพูดไม่เก่งเด้อได้ยินแต่เสียงแอดมิน เดี๋ยวว่าแอดมินพูดบ่อย ว่าแอดมินพูดเยอะอีกนะครับ เราต้องถามน้องเขา ถ้าแหล่งเขาเนี่ยคนไหนไม่พูดเราก็ต้องถาม อย่างน้องอันนี้ กำลังนึกความฝัน บอกตัวไหนนะเขาฝันได้ตัวไหนนะครับ
ว่าได้ตัวไหนนะ
ได้ตัวไหน อึด อึด เอ้า ลืมจ้อย
ลืมตัวไหน
ตัวไหนครับ เมื่อกี้จะบอกตัวไหน
หนึ่งหลุดมาเมื่อกี้
มาเอามาที่นี่ ได้ตัวไหนเนาะพี่น้องเลยว่าที่นี่ ตัวไหนครับ มาที่นี่
โอ้ยอหย่างนี้
เอา ฮะ โอ้
ขึ้นยุขึ้นยุ
ขึ้นอยู่บ่เอาตัวไหนครับ
ขึ้นยุ
เอามาที่นี่เรียบร้อยแล้วเฮา เออ
หูออกแล้ว
โอ้เพิ่นเป็นหลานปู่เทพ
โอ้
เอา
ปูเทพ
หลานปู่เทพนะครับนี่ตัวไหนครับ
นู่นในแขน
ตัวไหนเอาชี้ไปที่แขน
ชี้ไปที่แขน
อ๋อเพิ่นเขียนไว้แขนนี่บ่ได้
โอ้ย เลขอยู่ตรงนี้ เลขตรงนี้เองสมพ่อเราเบาเบาเบา
อะไรนี่ตัวไหนบ้างนี่
51
พูดหน่อยครับ
51
51แล้วก็ 30
อืม
41
อ๋อ
92
อ้าว
โอ้
เดี๋ยวนะครับผม พูดใหม่ที่ครับมีตัวไหนครับพูดให้ถูกตัวเลขครับ
15 03
อืม
14
อ่า
92
อ๋อนี่เอานิ่งๆแขนนิ่งๆ
แคปทุกคนแคปนะครับ
นี่นะครับดูที่แขนน้อง51 03 14 92ใครเขียนให้น้องนี่เนาะใครเขียนให้น้องน้อยเนาะ
เขียนเองหมด
ฮะเขาเขียนเองบ่
เขียนเอง
อ๋อทำไมเขาเขียนตัวสื่อ
เป็นเลขฝันบอก
ฮะ ใครบอกให้หนูเขียนครับน้องเอิญน้องเอ๋ย
น้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยเนาะ
ใครบอกให้เขียนเขียนเองไหมครับหนูเขียนเองบอก เลขชอบบอก โอ้เลขชอบด้วย ให้โชค
ไม่กล้าพูดบ่ เขียนแจกเลย
เขียน ไปที่แรกเราก็เขียนไปเหมือนกันนะวันนั้นนะที่9449
เขียนเอาเดี๋ยวให้ดูว่าน้องเอ๋ยเขียนตัวเลขจะเหมือนอยู่ในแขนไหม เออเอาจริงไหม
จริงไหม
ว่าเขียนเองอ่ะอ้าวปากกา อ้าวปากกาว่าเขียน
ยืนยันนะ
เอาด้านนี้ ว่าน้องเขียนจริงๆไหม อ้าวโอเค
สายด้วย
อ้าว นี่
51โอ้ลายมือสวยตัวนี้
นี่ ต่อไปเลยหนูเขียนห่างๆกันเลยเขียนห่างๆกันนะ อ้าว
โอ้03 6ตัวเลยตัวนี้
อืม
สีแดงนะ
อืม
โอ้
นี่บ่
โชว์หน่อยสิ
อ๋อนี่เหรอ อืม
อันนี้เลย
อ้าว นี่นะครับ 51031492โอ้ไปแล้วเลขปิวไม่เลขแลน
ออกแล้ว เล็กแลนเล็กวิ่ง เล็กวิ่ง
<laughs> ไม่ใช่เลขวิ่งนะเลขแลนนะเลขปิว
เล็กปลิวนะ
นี่ น้องเขียนจะเขียน51แล้วก็03 14 92 แต่น้องเขาเขียนติดกันเรียงกันเนาะ
แล้วเหมือน ที่แคนเลยนะ เหมือนเลขที่แคนในต้นเหมือนกันเป๊ะเลย
โอเค อ่ะจดให้หน่อย
น้องเอ๋ยนะครับน้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยบ่
น้องเอ๋ยชักขวบเลยน้องอายุจักปีแล้ว กี่ปีแล้วน้อง
กี่ขวบแล้ว
6 ขวบ
6 ขวบขอประกาศหน่อย6 ขวบ
6 ขวบแล้ว เรียนอยู่ปไหน
อนุบาล 3
อนุบาล3โอ้เลขปลิวจริงเลข
น้องชอบตัวไหนมากที่สุด
วงกลม
ชอบตัวไหนมากที่สุดให้เขียนมาตัวนี้ เขียนตัวนี้ใหญ่ๆเลยลูกเขียนใหญ่ๆเลยอ่ะอ๋อเขียนเลย เขียนด้านนี้เอาใหญ่ๆเลยนะ เอาตัวใหญ่ๆเลยนี่นี่นี่ เอา นี่ตัวนี้นะครับนี
51 ตัว่เดียวนะครับ51ตัวเดียวชอบ
นะครับ อันนี้คือน้องชอบเด้อทุกคน51นะครับ
51ไม่ต้องกลับนะครับ
น้องอะไรนะ
น้องเอ๋ยนะครับ
น้องเอ๋ยนะครับเอาไปละไปละ
น้องเอ๋ยนะ
น้องชอบมากใช่ไหม51เด้อทุกคน
51ครับน้องเอ๋ย51ทุกคนชอบ โอ้ปลิวดีเลย
ก็ปิวดีแท้
ปลิวดีเลยแบบนี้
ชอบมากใช่ไหม51ออกจริงไหมครับ ออกไหม ออกเหมือน94ไหม ออกใช่ไหม
ดูขากระดิกกระดิกเลยครับ
ในดูที่มือหน่อยยกมือขึ้นดินี่ที่มือน้องนี่ อ๋อนี่นะทุกคนที่น้องเขียนเด้อนี่ ที่น้องเขียน มี5มี51มี03มี14มี92ที่น้องเขียนใส่มือเด้อ น้องเขียนใส่มือ นี่51 02 14แล้วก็92นะครับผม โอเคนะครับผมก็ยังไงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ51น้องชอบมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นะครับ1ไลค์1แชร์1การ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะก่อนเด้อสวัสดีจ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม